โมโหนอยนอยลูกอะไรเงี้ยประมาณนี้แหละคือลักษณะ เราเตือนเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราเตือนเขาแล้วอุตส่าห์ส่งคลิปเสียงไปบอกเขาแล้วก็พอหลังจากเขาฟังเสร็จปั๊บเขาก็โทรกลับมาก็คือเขาก็นอยๆอะไรเงี้ยหาว่าพ่อไม่เข้าใจพ่อฟังความข้างเดียวจริงๆอะพ่ออะฟังครอบครัวบูมอยู่แล้วอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยไอ้จริงๆแล้วเราก็ไม่อยากมีคงมีข่าวไม่ไม่ใช่ว่าสร้างกระทรวงค่าแสแล้วมันน้อยใจคืออยากให้ลูกเนี่ยเป็นเป็นเด็กที่ไม่ก้าวร้าวไม่อยากให้ไปลงเฟซด่าคนนู้นคนนี้อะไรประมาณนี้ครับผมก็ไม่มีอะไรมากมาย
แล้วส่งคลิปอะไรไปหาบูมอะ
ก็ตักเตือนเขาว่าบูมอย่าไปลงคลิปด่าคนนู้นคนนี้เลยลูกมันไม่ดีมันแรงแล้วก็คนอื่นอ่ะเขาก็ติติงพ่อมาตลกรุ่นใหญ่ๆรุ่นน้องๆหลานๆก็ติติงมาเขาบอกว่าเนี่ยตอนนี้บูมไม่น่ารักเหมือนเมื่อก่อนเลยอะไรเงี้ยทำไมต้องลงเฟซแรงเลยอะไรเงี้ยประมาณนี้เราก็พยายามสั่งสอนลูกบอกลูกเตือนลูกอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่เข้าใจแล้วมันมีคลุมเครือกันมาหลายๆอย่างด้วยกันเนี่ยฮะ
มีเรื่องอะไรบ้างคะพี่
ตั้งแต่เรื่องภรรยาใหม่ผมกับคุณนกอะไรเงี้ยคือการเล่นตลกกันเนี่ยคือจริงๆแล้วเราก็รักใคร่ปองดองกันตั้งแต่ สมัยไหนมาแล้วก็ มีทุกข์ร่วมทุกข์มีสุขร่วมสุขมีอะไรก็แบ่งปันกันอะไรเงี้ยมากินข้าวที่บ้านมาเฮฮาปาร์ตี้กันที่บ้านรักกันแบบปานจะดมก้นกันเลยว่ากันเถอะแล้วคราวนี้มันมีปัญหากันเรื่องระหว่างที่พี่กับนกเนี่ยเล่นตลกแต่คราวนี้ตลกเนี่ย มันไปไลฟ์สดแล้วจังหวะเออมันมีเอ่อการที่ว่าออกอาหน่อยอะไรเงี้ยมารูปไลฟ์มาอะไรเงี้ยคราวนี้ปอแฟนพี่นะเขาบอกว่าพี่ทำไมต้องไลฟ์สดด้วยอะไรเงี้ยมันมันคนอื่นเห็นมันก็ไม่ดีและอีกอย่างหนึ่งแล้วก็มีปัญหากันแล้วก็พี่ยังโมโหเลยนะ โทรด่าเมียบ้าเปล่าเขาเล่นตลกเขาเล่นตลกตลกเขาเล่นกันอย่างนี้ หนูรู้ว่าเล่นตลกอย่างนี้แต่พี่เล่นอย่างอื่นได้ไหมล่ะอะไรเงี้ยหนูไม่ได้หึงหรอกแต่ผู้หญิงอ่ะมันคิดและอีกอย่างหนึ่งคนคนรอบข้างหรือว่าเออเพื่อนติพี่น้องญาติพี่น้องของเขาเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยเห็นแล้วมันเฮ้ยมึงทำใจได้ยังไงวะมันเล่นกันอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยเขาก็ นกเขาก็เข้าใจนะเขาก็รู้นะแต่คราวนี้มันก็มีอีกก็มีอีกมีอีกมีอีกจนจนภรรยาพี่ก็บอกว่าในเมื่อพี่นกไม่ให้เกียรติหนูต่อไปนี้ถ้าเกิดหนูเจอเออหนูเจอพี่นกถ้าเกิดหนูไม่ว่าอย่าว่าหนูนะในเมื่อพี่นกไม่ให้เกียรติหนูอะไรประมาณนี้มันก็น้อยๆกันมาจนมีปัญหาอีกครอบครัวหนึ่ง งานเดียวกันนี่แหละมันก็ วันนั้นแฟนพี่เจอนกก็ไม่ยกมือไหว้อะไรเงี้ยแล้วก็อีกที่ ตลกหญิงชื่อสออะไรเข้ามาก็มีปัญหากันเลยที่พี่ออกข่าวไปนี่แหละนั่นแหละที่ที่ที่ออกไปแหละเขาเขามีปัญหากันเนี่ย ก็หาว่าภรรยาพี่ไปเข้าข้างทางสออะไรเงี้ยประมาณนี้อะไรเงี้ยอืมแต่ก่อนหน้านั้นน่ะมันก็มีไลน์คุยกันอย่างสมมติหนูทะเลาะกับพี่ใช่ไหม พี่ก็ไลน์บอกทางนี้เพื่อนฝูงสนิทกันเอ้ยดูสิบูมอะไปลงเฟซไลน์ดูดิมันหนักมากเลยมัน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 แรงมากอะทำไมอียายอีแม่ไม่ไม่สั่งสอนลูกว่าอะไรประมาณเนี้ยอะไรประมาณเนี้ยมันก็มีพอน้องบูมอะเขามาเห็นโทรศัพท์ของเมียพี่เมียพี่มาดูโทรศัพท์มาก๊อปมาถ่ายรูปเพื่อเป็นหลักฐานอะไรประมาณเนี้ยแต่คราวนี้ก่อนหน้านั้นเนี่ย ก่อนจะมีเรื่องเนี่ยจะมีเรื่องที่พี่จะลงคลิปไปเนี่ย ภรรยาพี่เนี่ยปอเนี่ยก็โทรก่อนปีใหม่โทรไปโทรไม่ติดเขาก็ไม่รับสายไลน์ไปเปิดอ่านก็ไม่ไม่ไลน์กลับพี่ก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงโทรกลับมามั้งคือจะอวยพรไอ้สิ่งที่ผิดพลาดไปอะไรเงี้ยต้องหนูก็อาจจะผิดพลาดขอโทษขอโพยสวัสดีปีใหม่อะไรประมาณเนี้ย คือไม่ได้ว่ามีเรื่องมีราวอะไรมากมายคือก็รักกันอยู่แล้วอะแต่เขาไม่โทรกลับมาจนเกิดเรื่อง อะไรประมาณนี้พี่ก็นอยพี่ก็นอยพอพี่นอยปั๊บพี่สั่งสอนลูกลูกก็มาตะบะตวาดพี่อย่างงู้นอย่างนี้พ่อไม่ได้เลี้ยงหนูมา เออไม่เคยส่งเสียค่าการเรียนอะไรเลยจริงไม่เคยส่งเสียค่าเล่าเรียนเลยเพราะคุณได้ทุนเนี่ยใช่ไหมล่ะได้ทุนอะไรอย่างเงี้ยแต่คราวนี้ระหว่างตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้พ่อไม่เคยดูแลเลยเหรอ บูมอยากได้อะไรพ่อก็ให้ถึงแม้พ่อจะมีไม่มีพ่อก็ให้ บูมมีปัญหาอะไรพ่อเข้าไปเคลียร์ตลอดบูมก็รู้อยู่แก่ใจพ่อไม่เคยฟังความข้างเดียวพ่อโตแล้วพ่อแยกแยะเป็นแล้วอีกอย่างนึงพ่อก่อนที่จะลงคลิป ลงเฟซเนี่ยพ่อตัดสินใจแล้วไงในเมื่อบูมต้องการให้พ่อทำแบบนั้นพ่อก็จะทำพ่อไม่อยากจะทำไม่อยากจะเอาเรื่องภายในให้ให้กับให้ให้ให้ในสังคมเขารู้ว่าเอ้ยทำไมมึงทะเลาะกันต้องมาประจานกันวะเรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าสิ่งที่ครอบครัวเราเนี่ยไปให้สังคมรับรู้เนี่ยคนฟังเนี่ยเขาฟังแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ระหว่างอีกอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคนที่ฟังเขานินทาเราแน่นอนมันมีแต่ลบกับลบเราก็ไม่อยากจะทำแต่ในเมื่อบูมต้องการจะทะเลาะกับพ่อ เขาแรงมากอ่ะเขาต้องการจะชนะพ่อ พี่เสียพี่เสียใจโมโหเขามากก่อนที่พี่จะลงคลิปพี่ตัดสินใจแล้วคำที่ว่าไม่เคยเลี้ยงดูโอเค แต่คำนี้มันเจ็บปวดหัวใจมาก พ่อหนูรู้นิสัยพ่อเป็นคนยังไงแต่พ่อต้องรู้นิสัยหนูด้วยคือหมายความว่าเขาต้องการจะลบกับกับพี่ไงอะไรประมาณนี้ครับอืม
ตอนที่บอกว่าตัดขาดพ่อลูกไม่เผาผีกันรุนแรงไหมครับ
มันรุนแรงไหมถามว่ารุนแรงมันไม่มีใครหรอกมันก็พูดไปด้วยอารมณ์โมโหฉุนเฉียวแหละพ่อที่ไหนจะไปฆ่าลูกล่ะใช่ไหมมันก็อารมณ์ฉุนเฉียวอะในเมื่อและอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นคนที่ เขารักยายรักแม่เขามาก คือเขาจะเข้าข้างกันอะคือเขาไม่มีเหตุผลน่ะเขาไม่เคยที่จะโทรมาเคลียร์มาอะไรกันเลยอะ คือมันเรื่องหยุมหยิมมันเรื่องเป็นเรื่อง